สวัสดีครับ Have a nice day มีความสุขทุกๆวันกับชีวิตของเรากันนะครับ พบกับ แปด สิ่งสำคัญในชีวิตที่ต้องใช้เวลาสร้างแต่ผู้คนกลับละเลย เรามารับฟังกันเลยนะครับ หนึ่ง ฐานะการเงินที่ดี จะทำงานวันเดียวแล้วร่ำรวย ย่อมเป็นไปไม่ได้ ความร่ำรวยเกิดจากการเก็บเล็กผสมน้อย เก็บเกี่ยววินัยการเงินที่ถูกต้องเหมาะสม หาได้มากกว่าใช้ไป ออมก่อนจึงค่อยใช้ ลดรายจ่ายคงที่ เพิ่มพูนช่องทำมาหากิน รู้จักลงทุน ใช้ทรัพยากรที่มีอย่างคุ้มค่า สิ่งเหล่านี้ต้องใช้เวลาก่อร่างสร้างตัว ข้อสอง ความรู้ในตน ความรู้เป็นของแปลก อยากเป็นคนฉลาดเริ่มวันนี้ อีกสิบปีค่อยว่ากัน อ่านหนังสือหนึ่งเล่มดูไม่มีอะไร ทว่าหาความรู้จากหนังสือหนึ่งพันเล่ม รวมในคนคนเดียว นับว่ามหาศาล อ่านหนังสือหนึ่งเล่ม ใช้เวลาสามชั่วโมง อ่านหนังสือหนึ่งพันเล่ม ต้องใช้เวลาค่อยๆซึมซับ ใช้เวลาร้อยพันวัน บางคนรู้สึกว่าการอ่าน การหาความรู้คือภาระ บางคนรู้สึกสนุก ตื่นเต้นกับการหาความรู้ ความสูงของมนุษย์ห่างกันไม่กี่เซนติเมตร ความรู้ของมนุษย์ในคนต่อคนห่างกันราวฟ้ากับเหว ความรู้เป็นของแปลก ไม่สามารถถ่ายทอดความรู้เป็นมรดก รู้มาก รู้น้อย ทำตนเองทั้งสิ้น สาม ความไว้ใจ เพียงพบผ่าน รู้หน้ายังไม่รู้ใจ จำเป็นต้องอาศัยการไปมาหาสู่ ทำการค้าครั้งแรก ยังกล้ากล้ากลัวกลัว ผู้สัมพันธ์คู่ค้ายาวนานเป็นเดือนปี จึงเริ่มยึดมั่นคำพูดมากกว่าสัญญากระดาษ ความไว้ใจคือของสร้างยากยิ่ง ถูกทำลายเพียงหนึ่งครั้ง ทั้งหมดที่สร้างมาอาจไร้ค่าพังทลาย หากมีสิ่งใดสมควรรักษาระหว่างคนต่อคน คงไม่พ้นความไว้วางใจ ความไว้ใจในสามีภรรยา ไว้ใจในความเป็นครอบครัว ไว้วางใจในความเป็นเพื่อน ในความเป็นผู้นำ เมื่อผู้ใดให้ความไว้วางใจกับเราแล้ว เราสมควรเห็นค่ารักษาไว้ยิ่งชีพ สี่ ความเข้มแข็งและความอ่อนแอ บอกคนอ่อนแอให้เข้มแข็งแทบเป็นไปไม่ได้ ทำลายจิตใจคนเข้มแข็งให้แหลกหักก็เป็นสิ่งที่ทำได้ยาก ทั้งความอ่อนแอและความเข้มแข็งล้วนเป็นกำลังสั่งสมจากอารมณ์เล็กน้อยชั่วชีวิต การปล่อยใจตามความเศร้า ผลิตผลก็จะเป็นความอ่อนแอ ถ้ารักษาความหวังแนบในใจไว้เสมอ ผลิตผลก็จะเป็นความเข้มแข็ง ดุจกำแพงเมืองใหญ่ ยามสร้างเรียงอิฐก้อนต่อก้อน ยามผุพังตามกาล ก็เริ่มจากอิฐก้อนต่อก้อนแตกหัก อ่อนแอมานานเท่าใด ใช้วันเวลาสร้างความเข้มแข็งใกล้เคียงกัน การปรับเปลี่ยนแปลงจึงยากยิ่ง เพราะต่างทำตามความเคยชินของใจ จำเป็นจะต้องใช้กำลังใจสม่ำเสมอ พร้อมบวกวินัยอันยาวนาน ห้า ความสัมพันธ์ รักแท้ใช้เวลาสร้าง เริ่มแรกรักยังไม่ใช่รักแท้ ทว่าเป็นเพียงความหลง รักแท้เกิดขึ้นเมื่อผ่านพ้นความหลงไปแล้วเท่านั้น บางคนบอกว่า เมื่อผ่านพ้นความหลงไปแล้ว ก็จะเหลือเพียงความเบื่อหน่าย หาได้มีรักแท้อยู่ตรงนั้น บางคนผ่านพ้นความหลงไปแล้ว จึงค้นพบความเป็นเพื่อน และเห็นรักแท้อยู่ตรงนั้น ที่จริงแล้ว รักแท้อยู่ในใจผู้ให้ความรัก ที่จริงแล้ว รักแท้ถูกสร้างจากความเมตตาอันยาวนาน ที่เกิดในใจของผู้ให้ความเมตตา ความสัมพันธ์ดีงาม กำเนิดจากดีเล็กดีน้อย คำพูดให้กำลังใจ ความยินดี ความกรุณาช่วยเหลือในสิ่งเล็กๆน้อยๆ รวมทั้งมิเคยพูดจา ทำลายจิตใจของกันและกัน ผ่านวันเวลาอันยาวนาน ความสัมพันธ์จึงมีความหมายที่งดงาม ส่วนความสัมพันธ์ในทุกข์ก็ไม่ต่างกัน เกิดจากละเลยทำสิ่งดี สะสมความคิด คำพูด การกระทำในเชิงที่บาดหมาง ความเห็นแก่ตัววันละเล็กวันละน้อย ที่สุดแล้ว ทำลายความสัมพันธ์อันยิ่งใหญ่ของคนสองคนให้พังพินาศ หก สุขภาพกาย ใครเล่าในโลกนี้ กินทั้งคืน จากคนผอมกลายเป็นคนอ้วน ใครเล่าในโลกนี้ ออกกำลังกายทั้งคืน จากคนอ้วนกลายเป็นคนผอม ทุกอย่าง ล้วนใช้เวลาสะสม กินแต่พอดี จากหนึ่งมื้อเป็นสองมื้อ เป็นหนึ่งพันมื้อ ร่างกายจึงสมดุล กินมากเกินพอดี จากหนึ่งมื้อเป็นสองมื้อ เป็นพันมื้อ สุขภาพจึงพังย่อยยับ ออกกำลังกายวันแรก ปวดเมื่อยทั่วร่าง ออกกำลังกายร้อยวัน มัดกล้ามถือกำเนิด มีได้ย่อมมีเสีย ตามใจปากก็ได้ความสุขไปแล้ว จะเอาทุกอย่างคงเป็นไปไม่ได้ เจ็ด พลังสติ ฝึกสมาธิวันเดียว หวังให้จิตร่วมสมาธิใหญ่ เป็นไปไม่ได้ ฝึกสติเพียงวันเดียว ให้กำหนดรู้เกิดดับทุกกริยา ก็เป็นไปไม่ได้ รักษาวินัย อย่าใจร้อนเกินไป เพราะอะไรอะไรก็ต้องอาศัยกำลังฝึกฝน แม้ไม่เคยฝึกใจไว้เลย อย่ามีความทุกข์ให้เข้าใจอะไรอะไรทันที จะเป็นไปได้อย่างไร จึงมีคำว่า เกิดเป็นมนุษย์ มิสมควรประมาทในธรรม ธรรมะเป็นสิ่งที่ต้องศึกษา คิดอ่าน เพียรภาวนาอยู่เป็นนิสัย มรณานุสติ คือพิจารณาความตายซ้ำๆ เนืองๆ เมตตาญาณ คือเจริญเมตตาเสมอๆ มรรคาแปดประการคือสายทางหลักแห่งชีวิต มิใช่สถานที่ท่องเที่ยวเยี่ยมชมนานๆครั้ง ทุกสิ่งสรรสั่งสมเป็นบารมีธรรม บารมีธรรมดังมหาสมุทรสะสม จากน้ำหนึ่งหยดฝน หลายแสนมหาศาล เป็นความเพียรในโมงยาม รู้ตัวทั่วพร้อมทุกขณะ ก่อเกิดบารมีธรรมอันยิ่งใหญ่ และ แปด ชีวิตงดงาม ชีวิตงดงามคืออะไรหรือ มิใช่เพียงความร่ำรวย มิใช่เพียงหน้าที่การงาน มิใช่เพียงความสัมพันธ์อันราบรื่น มิใช่เพียงพลานามัยที่สมบูรณ์ แต่ทว่าเกิดจากทุกสิ่งสารเป็นหนึ่ง หาใช่ทำยากเย็น หาใช่ทำง่ายได้ เพียงทำเรื่อยๆ ทำเสมอๆ ทำด้วยความรู้ตัวในวันต่อวัน สิ่งใดดีงาม ทำยิ่งยิ่งขึ้น สิ่งใดชั่วร้ายตกต่ำ สมควรลดละเลิก เพียรชนะใจตนเสมอๆ ในเรื่องราวเล็กน้อย ชั่วชีวิตเป็นสิ่งยาวไกล หนทางยาวไกลเริ่มจากก้าวต่อก้าว คิดฝันอนาคตอันดีงาม แต่ไม่เคยลงมือกระทำเป็นไปไม่ได้ อนาคตดีงาม มีปัจจุบันดีงามเป็นพื้นฐาน มนุษย์เกิดมาย่อมรักตนเอง แต่ไม่ใช่ทุกคนหรอก ที่กระทำสิ่งดีงามให้ชีวิตตนเอง กิเลสมีศิลปะจูงใจเสมอ เดินตามเสียงกิเลส จึงง่ายดายกว่าเดินตามเสียงปัญญา มนุษย์ทั่วโลกจึงจมลงในท้องทะเลทุกข์ยาก ชีวิตงดงามคือต้นไม้ใหญ่ อันถือกำเนิดจากเมล็ด รดน้ำพรวนดินชีวิตอยู่เสมอ ควรระวัง อย่าชะล่าใจกับหนอนเน่าหนึ่งตัว หนอนหนึ่งตัวตอมชีวิต คิดว่าไม่เป็นไรหรอก คิดเช่นนั้น หนอนเน่าเป็นหมื่นแสน จึงอาศัยจิตใจเป็นที่ประชุมเลี้ยงใหญ่ ชีวิตค่อยๆเน่าเหม็นจากหนอนกิเลสชั่วเพียงตัวเดียว เรามารับฟังสรุปสั้นๆนะครับแปดสิ่งสำคัญในชีวิต ที่ต้องใช้เวลาสร้างแต่ผู้คนนั้นกลับละเลยกันนะครับ ด้านฐานะการเงินที่ดีนั้น เราต้องใช้เวลาในการก่อร่างสร้างตัว ส่วนความรู้ในรอบตนนั้น เราไม่สามารถถ่ายทอดความรอบรู้เป็นมรดก รู้มากรู้น้อยนั้นเกิดจากตนเองทั้งสิ้น และความไว้วางใจนั้น ซึ่งเป็นของสร้างยากยิ่ง ถ้าเราถูกทำลายเพียงหนึ่งครั้ง ทั้งหมดที่สร้างมาอาจไร้ค่า รวมทั้งเมื่อผู้ใดไว้วางใจกับเราแล้ว เราสมควรเห็นคุณค่า รักษาไว้ยิ่งชีพ ด้านความเข้มแข็งและความอ่อนแอนั้น ล้วนเป็นกำลังสะสมจากอารมณ์เล็กน้อยชั่วชีวิต ถ้าเราปล่อยใจตามความเศร้า ผลที่ได้ก็คือความอ่อนแอ แต่ถ้าเรารักษาความหวังไว้แนบใจเสมอ ก็จะได้ความเข้มแข็งออกมาได้ ดังนั้นเราต้องใช้กำลังใจสม่ำเสมอ บวกกับวินัยอันยาวนานที่เราสามารถสร้างความเข้มแข็งได้ ด้านความสัมพันธ์ รักแท้ต้องใช้เวลาสร้าง เริ่มแรกรักยังมิใช่รักแท้ รักแท้ถูกสร้างจากความเมตตาอันยาวนาน ที่เกิดในใจผู้ให้ความเมตตา ความสัมพันธ์อันดีงาม กำเนิดจากดีเล็กดีน้อย คำพูดให้กำลังใจ ความยินดี ความกรุณาช่วยเหลือในสิ่งเล็กสิ่งน้อย รวมทั้งไม่เคยพูดจาทำร้ายจิตใจของกันและกัน ผ่านวันเวลาอันยาวนาน ความสัมพันธ์จึงมีความหมายที่งดงาม ด้านสุขภาพกาย ใครเล่าในโลกนี้จะกินทั้งคืน เปลี่ยนจากผอมเป็นอ้วน ใครเล่าในโลกนี้ออกกำลังกายทั้งคืน เปลี่ยนจากอ้วนเป็นผอม ทุกอย่างต้องใช้เวลาสะสม กินแต่พอดี ร่างกายจึงสมดุล สำหรับพลังสติ ฝึกสมาธิวันเดียว หวังให้จิตร่วมสมาธิใหญ่เป็นไปไม่ได้ ฝึกสติเพียงวันเดียวจะกำหนดรู้เกิดดับทุกกิริยาก็เป็นไปไม่ได้ รักษาวินัย อย่าใจร้อนเกินไป เพราะอะไรอะไรต้องอาศัยกำลังฝึกฝน เกิดเป็นมนุษย์มิสมควรในประมาทในธรรม มรณานุสติคือพิจารณาความตายซ้ำๆ เมตตาฌานคือเจริญเมตตาสม่ำเสมอ มรรคาแปดประการคือสายหลักแห่งชีวิต ทุกสิ่งสรรสั่งสมเป็นบารมีธรรม บารมีธรรมนั้น ดังมหาสมุทรสะสมจากน้ำหนึ่งหยดฝนหลายแสนมหาศาล เป็นความเพียรในโมงยามรู้ตัวทั่วพร้อมทุกขณะ ก่อเกิดบารมีธรรมอันยิ่งใหญ่ และสุดท้ายชีวิตงดงาม มิใช่เพียงความร่ำรวย มิใช่หน้าที่การงาน มิใช่เพียงความสัมพันธ์ราบรื่น มิใช่เพียงพลานามัยสมบูรณ์ แต่ทว่าเกิดจากทุกสิ่งสารเป็นหนึ่ง หาใช่ทำยากเย็น หาใช่ทำง่ายดาย เพียงแต่ทำเรื่อยๆ ทำเสมอเสมอ ทำด้วยความรู้ตัวในวันต่อวัน สิ่งใดดีงาม ทำยิ่งยิ่งขึ้น เพียรชนะใจตนเองอยู่เสมอ ในเรื่องราวเล็กน้อย ชั่วชีวิตเป็นสิ่งยาวไกล หนทางยาวไกล เริ่มจากก้าวต่อก้าว คิดฝันอนาคตดีงาม ชีวิตอันงดงามคือต้นไม้ใหญ่ อันถือกำเนิดจากเมล็ด รดน้ำพรวนดินชีวิตอยู่เสมอ คอยระวัง อย่าชะล่าใจกับหนอนเน่าหนึ่งตัว เพราะว่าถ้าคิดว่าไม่เป็นไรหรอก หนอนเน่านั้นจะกลายเป็นหมื่นแสน ชีวิตจะค่อยๆเน่าเหม็น จากหนอนกิเลสชั่วเพียงตัวเดียว เราสามารถเลือกนำไปปรับใช้กับชีวิตของเราได้เลยนะครับ ซึ่งเป็นแปดสิ่งที่สำคัญในชีวิตมาก ที่ต้องใช้เวลาสร้าง แต่บางคนอาจจะกลับละเลยไปก็ได้ สาระดีๆ สไตล์ครูธีก็ต้องขอขอบคุณเรื่องราวดีๆนะครับ จากอาจารย์พศิน อินทรวงค์เป็นอย่างสูง ที่ขออนุญาตนำมาถ่ายทอดอีกช่องทางหนึ่ง ให้ได้รับฟังกัน เพื่อที่จะนำไปปรับใช้กันได้เลยนะครับ Have a nice day มีความสุขทุกๆวันกับชีวิตของเรากันนะครับ ขอขอบคุณมากๆครับ สวัสดีครับ